สวัสดีครับเพื่อนครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเพื่อนครับ เรามีโอกาสได้มาเที่ยวเมืองขอนแก่นวันนี้ก็ขอ อนุญาตเพื่อนๆเดินชมบริเวณ รอบประตูเมืองขอนแก่นก็จะมีงานจัด เทศกาล ส่งท้ายปีเก่าที่เขาประดับไฟไว้ครับเพื่อนๆครับ แต่ว่าทางเทศบาลขอนแก่นก็ยัง ถือโอกาส ประดับ ประดาไฟ สวยๆ นะครับ ต้อนรับปีใหม่ซึ่งก็ ยังไม่ได้ เก็บไฟเลยครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะยัง มี ไฮไลท์ให้เพื่อนมารับชมได้นะครับที่เนี่ยครับที่ เทศบาลเมืองขอนแก่นครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะ ก็อยู่บริเวณถนนมิตรภาพครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเดินชม บรรยากาศสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยเพื่อนฝั่งด้าน นี้ก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลครับเพื่อน นะฮะเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น ก็จะมีการประดับไฟสวยๆไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ออกมาเดินเที่ยวชมบรรยากาศไฟ ในตอนค่ำๆครับเพื่อนๆครับ นะฮะเพื่อนครับ บริเวณ หน้าห้างเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นเนี่ยครับเพื่อนๆครับ ในบริเวณ ถนนมิตรภาพ จะพาเพื่อนชมบรรยากาศไฟ สักพักหนึ่งนะครับ ว่ากันว่าวันนี้เรามาถ่ายคลิปสั้นๆครับเพื่อนๆครับ ที่เทศบาลนครขอนแก่นครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงก็จะพาเพื่อนๆ ไปเดินชม สักครู่หนึ่งครับเพื่อนครับ เนี่ยฮะ เรากำลังจะเดินเข้าชม งานเทศกาลกันเพื่อนครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นการประดับประดาไฟกันเพื่อนครับไฮไลท์ครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับเพื่อนๆครับบรรยากาศการ ประดับประดาไฟ ที่เทศบาลนครขอนแก่นครับเพื่อนครับก็ เป็นการ เฉลิมฉลอง Happy New Year 2021 ครับเพื่อนครับที่เทศบาลนครขอนแก่น ก็จะประมาณนี้ฮะ ชวบ แล้วก็เพื่อนๆครับตอนนี้ช่อง adiyaontour นะครับพาเพื่อนมาเดินชม บรรยากาศการประดับประดาไฟ ที่เทศบาลนครขอนแก่นนะครับที่อยู่บริเวณตรงห้างเซ็นทรัลพลาซ่า จังหวัดขอนแก่นแล้วก็อยู่ติดถนนมิตรภาพนะครับก็จะมีการประดับประดาไฟ ที่สวยงามนะว่ากันว่าการเป็นไฮไลท์ตั้งแต่ช่วง ปีใหม่เฉลิมฉลองปีใหม่ครับเพื่อนครับ ก็วันนี้ช่องเรามีโอกาสผ่านมาที่จังหวัดขอนแก่นก็มีโอกาสได้เก็บภาพไป ฝากเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะแพลนกล้องให้เพื่อนดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับเพื่อนครับ เนี่ยฮะ ก่อนที่เราจะปิดคลิปครับ ก็จะเป็น ไฮไลท์ครับเพื่อนครับไฮไลท์ที่เป็น กระติบข้าวเหนียวยักษ์แล้วก็ประดับประดาด้วยไฟ ที่สวยงามครับเพื่อนครับ ที่ฝั่งทางด้านโน้นก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลครับเพื่อนฮะเนี่ยฮะ เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น เรามาวันนี้เรามาวันที่ 5 กุมภานะครับเพื่อนครับพ.ศ. 2564 ครับที่ จังหวัดขอนแก่น เนี่ยฮะ เราจะลองเข้าไป ชมซุ้มประตูเนี่ยที่ประดับประดาไฟเนี่ยครับเพื่อนครับ ลานซุ้มประตูเนี่ยฮะสวยงามมากครับเพื่อนครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปชมบรรยากาศด้านในฮะเนี่ยครับเพื่อน อ๋อเนี่ยครับเพื่อนครับตอนนี้ช่องอดีนะครับพาเพื่อนมาเดินชมที่ซุ้ม ไฟเนี่ยฮะที่เทศบาลนครขอนแก่นที่ ติดประดับไฟเฉลิมเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยฮะบรรยากาศก็ มีดวงไฟที่สวยงามเป็นหมื่นๆแสนๆดวงเลยครับเพื่อนครับ เนี่ยฮะ ก็ ยังไงเพื่อนๆลองชมบรรยากาศ โดยรอบนะครับเพื่อนครับ เนี่ยฮะ พอดีช่องเรามีโอกาส เดินทางผ่านมาที่จังหวัดขอนแก่นครับ แล้วก็ มาเก็บภาพเป็นที่ระลึก ไปฝากเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านครับ เนี่ยฮะ ก็จะเป็น อุโมงค์ไฟที่ประดับประดาด้วย ไฟเป็นหมื่นๆแสนๆดวงครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะก็ เราจะมีเวลาอยู่ที่นี่อีกสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะปิดคลิปเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนออกไป เดินชมบริเวณด้านนอกครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ ด้านนอกก็เนี่ยฮะ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็เนี่ยฮะได้บรรยากาศอีกบรรยากาศ แบบหนึ่งที่อยู่ด้านนอกครับเนี่ยครับ ก็จะเป็นถนนมิตรภาพครับเพื่อนเนี่ยฮะ สี่แยกมิตรภาพครับตรงขึ้นไปก็จะไปอุดรไปหนองคายแล้วก็เข้าสู่สปป.ลาวได้ครับเพื่อนๆครับถ้าไป ฝั่งนี้ก็จะไปโคราชไปลงไปกรุงเทพครับเพื่อนๆครับ แต่ว่าช่องเราก็จะ เกาะติดอยู่ที่ ซุ้มประตูไฟนะฮะที่ประดับประดาอย่างสวยงามมากครับเนี่ยครับเพื่อนๆครับ ที่ เทศบาลขอนแก่นครับเนี่ยฮะ ขอนแก่น 2021 ครับเนี่ยฮะที่มีการ ประดับประดาไฟ นะฮะ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่มีเวลาว่างก็แนะนำให้มาเดินที่ซุ้ม ดูไฟนะครับเพื่อนๆครับเก็บภาพเป็นที่ระลึกก่อนที่จะ ผ่านพ้นมาเทศกาลปีใหม่ก็เป็นจะเดือนกว่าแล้วฮะแต่ว่าทางเทศบาลขอนแก่นก็ยัง มีการเฉลิมฉลองอยู่นะฮะเนี่ยฮะ ก็จะ กลางคืนก็จะมีไฟสวยงามครับเพื่อนๆครับ เนี่ย ตรงหัวมุมตรงโน้นก็จะเป็น ห้างเซ็นทรัลครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับ เซ็นทรัลขอนแก่นครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ เอาละครับเพื่อนๆครับสำหรับเพื่อนที่เพิ่งมานะครับตอนนี้ช่อง adiyaontour นะครับมีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดขอนแก่นเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับเราผ่านมาขอนแก่นก็ เราเห็นภาพมันบรรยากาศมันสวยๆครับเพื่อนๆเห็นมีเขาประดับไฟแล้วก็ มีไฮไลท์มี ฝั่งโน้นก็จะเป็น กระติบข้าวเหนียวยักษ์เพื่อนๆที่ผมพาเพื่อนๆไปเดินมาสักครู่เนี่ยก็จะมีไฮไลท์มีไฟมี สวยๆงามๆตรงนี้ก็จะมีพวก ดอกไม้ด้วยครับเพื่อนๆครับ ที่เทศบาลขอนแก่นก็ จัดเป็นไฮไลท์ให้นักท่องเที่ยวได้ออกมาเที่ยวชม ตรงนี้ครับที่ ตรงสี่แยกถนนมิตรภาพเนี่ยครับเพื่อนๆครับตรงนี้ฮะ ถ้าเพื่อนมีเวลาว่างมาขอนแก่นก็เข้ามาเที่ยว บริเวณตรงนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเดินอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะปิดคลิป เนี่ยฮะ ชวบ เอาละครับเพื่อนครับอีกสักพักหนึ่งเราก็คงจะต้องปิดคลิปแล้วครับเพื่อนครับเราพาเพื่อนมาเดินชม บรรยากาศบริเวณซุ้มไฟเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ที่เทศบาลนครขอนแก่นที่เขา จัดทำซุ้มไฟขึ้นมาเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ออกมา ชมความงามนะครับ ก็คงจะมีเวลาอยู่ที่นี่อีกสักพักหนึ่ง ก่อนจะปิดคลิปนะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปปิดคลิปตรงที่ ไฮไลท์ทางด้านกระติบข้าวเหนียวฝั่งโน้นเดี๋ยวเพื่อนๆตามมานะครับ เนี่ยฮะบรรยากาศตอนเย็นๆค่ำๆก็จะ ลมพัดเย็นสบายดีครับเพื่อนครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปตรงฝั่งโน้นนะครับเพื่อนครับเดี๋ยวเพื่อนๆตามมาครับ เนี่ยฮะ เป็นซุ้ม ประดับไฟอย่างสวยงามครับเพื่อนครับ ช่วงตั้งแต่ช่วงเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสที่ผ่านมา เนี่ยฮะที่จัดได้สวยงาม เอาละครับช่วงนี้อาจจะมืดนิดนึงนะครับเพื่อนครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปชมกระติบยักษ์ข้าวเหนียว ไฮไลท์ อีก สักพักหนึ่งก่อนที่เราจะปิดคลิปครับเพื่อนๆครับ โอเคครับเนี่ยครับชวาบเจอแล้วครับเพื่อนครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นไฮไลท์ตรงนี้ครับเพื่อนครับ ว้าว กระติบข้าวเหนียวยักษ์ครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะ ที่เทศบาลนครขอนแก่นที่ เป็นไฮไลท์ให้นักท่องเที่ยวได้ออกมาเที่ยวชม ความงามนะฮะเดี๋ยวช่องเราก็จะ ปิดคลิปตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะเป็น ไฮไลท์ประดับไฟ ที่เทศบาลขอนแก่นจัดทำได้อย่างสวยงาม นะฮะ เอาละครับเพื่อนๆครับคงจะเป็นช่วงสุดท้ายของคลิปช่อง adiyaontour นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมเรา เราไม่ได้ถ่ายคลิปมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็เนื่องจากว่า บรรยากาศช่วงนี้เป็นบรรยากาศที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับการระบาดของไวรัส โคโรนา 2019 เพราะฉะนั้นก็ช่องเราก็เพิ่งมีโอกาสได้ออกมาถ่ายคลิป เป็นวันแรกในรอบ1 เดือนนะครับเพื่อนๆครับต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องเรา แล้วหวังว่าเราจะเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย